เพจของเราควรใช้สีอะไรดี สวัสดีค่ะ พบกับอาก้อยสอนออนไลน์ Smile Together นะคะ เรียนรู้ออนไลน์ง่ายๆไปกับอาก้อยนะคะ วันนี้เนี่ยอาก้อยจะมาแนะนำเรื่องการตั้งค่าสีของเพจเราอะค่ะว่าถ้าเราขายสินค้าประเภทนี้เนี่ยสีของเพจเนี่ยควรจะใช้สีประเภทไหนอะค่ะ ควรจะใช้สีอะไรกับตัวสินค้าของเรานะคะ วันนี้มีเทคนิคดีๆมาฝากค่ะ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้กับ Smile Together ด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
มาค่ะวันนี้มาดูกันว่าเราควรใช้สีไหนประจำเพจของเราดีค่ะ ตามหลักทฤษฎีนะคะก็บอกว่าสมองจะจดจำสีได้ดีกว่าตัวอักษรค่ะ เราจึงควรกำหนดสีประจำเพจของเราไว้ประมาณ สองถึงสี่ สีนะคะสำหรับธุรกิจหรือสินค้าของเรา แล้วก็ใช้สีเหล่านั้นนะคะในการกำหนดโลโก้หรือการทำสื่อโฆษณาของสินค้าเรานะคะ สีอะไรเหมาะกับธุรกิจไหน เราลองไปดูกันเลยค่ะ สีเทา สีดำ สีทอง สีเงิน เหมาะกับสินค้าประเภทแนวแฟชั่น เช่น เสื้อผ้า เครื่องประดับ สีขาว สีเขียว เหมาะกับแนวสุขภาพ การเจริญเติบโต และแนวสันติภาพ สีชมพู สีม่วง สีขาว เหมาะกับความน่ารักสดใสแล้วก็สร้างสรรค์ ถ้าสินค้าเรามีความน่ารักสดใสอะไรประเภทนี้ก็ใช้สีชมพู สีม่วง สีขาวนะคะ สีแดง สีขาว สีดำ เหมาะกับสินค้าประเภทที่กระตุ้นความอยากความเร้าใจอะไรประมาณนี้ค่ะ สีขาว สีส้ม สีดำบ่งบอกถึงความเป็นมิตร ความมั่นใจและการให้กำลังใจ ถ้าสินค้าเราเป็นแนวประเภทนี้ก็ใช้สีส้ม สีขาว สีดำนะคะ สีเหลือง สีขาว สีดำ เหมาะกับแนวมองโลกในแง่ดี ทำให้แบรนด์ของเราดูดี สินค้าของเราดูดี แล้วถ้าเผื่อว่าคุณชอบอะไรที่มันเกี่ยวกับสีที่ถูกโฉลกหรือสีที่เป็นมงคลกับชีวิตของคุณอ่ะ คุณก็สามารถนำสีเหล่านั้นเนี่ยมาเป็นสีประจำเพจของคุณก็ไม่เสียหายอะไรหรอกนะคะ อาก้อยว่า แล้วก็ฝากกดติดตามอาก้อยสอนออนไลน์ด้วยนะคะ
เป็นไงคะเพื่อนๆสามารถเลือกสีเพจประจำตัวของตัวเองได้หรือยังคะว่าเพจของตัวเองอ่ะควรจะใช้สีอะไรนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะใช้เทคนิคนี้ในการตกแต่งเพจให้ดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Smile Together ด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ